สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพมาคัส Rashford ร่าง God กันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 60 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพมาคัส Rashford ให้โหดที่สุด และเหลือ point ไปอัพ play style คืออัพการจบสกอร์ 11 การเลี้ยงบอล 4 เกมรุก speed ต้น 10 ความเร็ว ความอึด 8 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 4 จะเหลือ point อยู่1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ มาคัส Rashford จะตันอยู่ที่ 96 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 99 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม play style จะตัน 99 ได้1 play style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 99 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องไม่ต่ำกว่า 97 นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย